สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็พี่น้องที่ดูไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสดีแบบนี้นะครับที่ได้อยู่กับพี่น้อง วันนี้เนี่ยผมอยากจะนำบทเรียนที่ทางทีมงานนะครับได้ขอให้ผมได้เตรียมสำหรับบทเรียนที่จะหนุนน้ำใจพี่น้อง บางทีมันอาจจะไม่เป็นการหนุนน้ำใจนะครับ พี่น้องอาจจะเข้าใจผิดนิดนึงแต่มันจะเป็นการที่เราตักเตือนกันด้วยพระคำของพระเจ้านะครับพระคำของพระเจ้าบางครั้งก็อร่อยบางครั้งก็อาจจะเผ็ดบ้างนะครับตาม เนื้อเรื่องที่เรากำลังเน้นนะครับ ข้อความที่ผมได้จาก คนที่จัดโปรแกรมนะครับท่านบอกว่า ครอบครัวของความเชื่อ ส่งต่อความเชื่อครอบครัวสู่ครอบครัวนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงจังนะเป็นเหตุที่ผมบอกว่ามันคงจะไม่ใช่บทเรียนสำหรับการหนุนน้ำใจอะไรแต่น่าจะเป็นการตักเตือนการวิเคราะห์นะครับและการให้เรากลับไปคิด หลายครั้งเราไม่ค่อยได้คิดถึงเรื่องนี้นะครับ พี่น้องเคยได้ยินวลีหนึ่งในพระคัมภีร์ไหมวลีที่บอกว่าพ่อนะครับ พ่อกินองุ่นเปรี้ยวแล้วลูกเข็ดฟัน เคยได้ยินวลีนี้ไหมครับ วลีนี้เนี่ยยกมาจากหนังสือเอเสเคียลนะครับหรือว่าเยเสเคียลบทที่18ข้อที่2ที่มันมีความหมายว่าสิ่งที่พ่อแม่ทำเนี่ยส่งผล ต่อลูก เพราะลูกก็ดูแบบจากพ่อแม่ ผมยกวลีนี้มาเพื่อที่จะให้เราเห็นว่าครอบครัวเป็นสิ่งเดียวในโลกที่เราเห็นว่าสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปว่ามันสำคัญยังไงนะ ถ้าวันสุดท้ายของชีวิตนะครับถ้าเราจะพูดถึง ในครอบครัวเนี่ยเราจะพบว่า เวลาเราไปโรงพยาบาลนะครับวันหนึ่งผมเชื่อว่าพวกเราที่เนี่ยจะไปอยู่ที่นั่นหมดละ ไม่พี่น้องก็ผมละแต่ไม่รู้ใครก่อนนะ อยู่บนเตียงไข้นะครับอยู่บน ลมหายใจบางคนอาจจะมีท่อที่มันสอดตั้งแต่จมูกลงไปถึง ตับไตไส้พุงนะครับ ผมยกตัวอย่างแม่ผมนะแม่ผมเนี่ยก่อนท่านจะเสียนะครับโอ้โหทรมานมากคุณหมอต้องเอา อะไรอะออกซิเจนหรืออะไรไม่รู้ใส่ในปากแม่ผมนะครับแล้วมันหยอดลงไปในท้องแล้วโอ้โหแบบ ทรมาน เป็นช่วงเวลาสุดท้าย และพี่สาวผมเนี่ยพี่อ้อยนะครับ ท่านมีโอกาสได้ไปส่งแม่โอ้โหพี่อ้อยบอกว่าเขาอยากจะให้แม่ไปอยู่กับพระเจ้าเร็วๆเพราะว่าทรมาน แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ตอนที่ผมมีโอกาสไปเจอนะครับไปเจอกับแม่ กับพี่สาวเนี่ย ผมเห็นแววตาของแม่นะ มันเหมือนกับว่า อันนี้คือสิ่งที่มันสำคัญที่สุด นะครับพี่น้องลองคิดดีๆนะ ครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่ใช่บ้านไม่ใช่รถไม่ใช่ทรัพย์สมบัติในโลกนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะอยู่กับท่านวันสุดท้ายจริงๆเนี่ยก็คือลูก หลานหรือคนที่เรารัก ไม่กี่คนหรอกครับที่จะอยู่กับเราบนเตียงไข้นั้น ในหนังสือเยเนซิสนะครับจะยกตัวอย่าง ปฐมกาลบทที่49ข้อที่1เยเนซิสบทที่49ข้อ1เราจะพบตัวอย่างของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ ว่ายาโคบลูก12คน บั้นปลายสุดท้ายชีวิตของยาโคบนะครับบทที่49ข้อ1บอกว่ายาโคบได้เรียกบรรดาบุตรชายของท่านมาเห็นไหมฮะ ช่วงสุดท้ายของชีวิต ได้เรียกบรรดาบุตรชายของท่านมาสั่งว่า พวกเจ้ามารวมกันแล้วเราจะบอกสิ่งที่บังเกิดแก่พวกเจ้าภายหน้า พี่น้องเห็นภาพอะไรที่นี่ วันหนึ่งเราจะอยู่บนเตียงนะครับ คนหนุ่ม ที่คุณคิดว่ากำลังหนุ่มอยู่เนี่ย เราไม่รู้ว่าเราจะไปวันไหน คนที่มีอายุ ก็เตรียมตัวนะครับ วันนี้ผมเห็นหลายคนแล้วไปเล่นน้ำเนี่ยผมเชื่อว่าอีก 2-3 ปีนี่ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ต้องคิดนะ วันหนึ่งเราจะต้องพาลูกหลานเรียกลูกหลานมารวมตัวกันและเราจะสั่งเสียสิ่งที่สำคัญที่สุด อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ยาโคบเนี่ยเขาเรียกลูกหลานมาเพื่อที่จะสั่งสิ่งที่สำคัญนะครับแต่พี่น้องรู้ไหม บทเรียนที่ผมจะนำพี่น้องวันนี้ มันอาจจะสายไปนะ ถ้าเราไม่ได้ เริ่มที่จะพูดกับลูกตั้งแต่ตอนนี้ บางคนไปพูดกับลูกตอนที่จะตายแล้ว ค่อยไปพูดสิ่งที่มันสำคัญที่สุด มันไม่ทันแล้ว นะครับลูกของเราที่กำลังโตเนี่ยเขาเห็นชีวิตของเรามาตลอด เสร็จแล้ว บนเตียงไข้เราจะไปสั่งเสียโอ้ยลูกรักพระเจ้านะลูกต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะ พี่น้องครับผิดหวัง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตลอดชีวิตถ้าเราไม่ได้เตรียมตั้งแต่นี้ ประโยคสุดท้ายตรงนั้นเกือบจะไม่มีค่ากับเขาเลย นะครับ ดังนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับสองเรื่องเลยวันนี้ทั้งคนที่เป็นพ่อแม่กับคนที่เป็นลูกเราจะหาบทเรียนด้วยกัน คนที่เป็นพ่อแม่คุณต้องคิดแล้วก็เตรียมชีวิตตั้งแต่ตอนนี้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ส่วนคนที่เป็นลูกนะครับเด็กที่นั่งอยู่ที่นี่ ก็ต้องเตรียมอนาคตที่จะเป็นพ่อแม่ด้วยเดี๋ยวเราจะพูดถึง เอาละ สิ่งที่พ่อแม่ทำในตอนนี้กำลังส่งผลกับลูกนะครับ ทำไมผมบอกแบบนั้น เพราะลูกเนี่ยมองชีวิตของเราตลอด ลูกฟังเวลาเราพูดคำหยาบ เราด่าลูก เราใช้คำยังไง ลูกฟังเรา เรากำลังบ่นเรื่องของคนนั้นคนนี้ ลูกฟังเรา เรากำลังใช้เวลากับการไปหาเงินหาทอง ลูกก็เห็นเรา เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราจะพบว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้มันส่งผลกับเขาโดยทางตรงและทางอ้อม นะครับ สิ่งที่ต้องบอกพี่น้องนะสิ่งที่แย่ที่สุดนะครับขออนุญาตน้องๆที่เป็นแขกที่มาที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้านะครับอยากจะพูดเรื่องจริงก็คือว่าบางครั้งคนที่เป็นคริสเตียนเนี่ย เราไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกในบ้าน อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะ เสร็จแล้วเมื่อเด็กโตขึ้นมาเนี่ยแล้วเราคาดหวังว่าจะให้ลูกรักพระเจ้าเนี่ย ยากนะครับ เอามาฝากไว้กับนักเทศ เข้าชั้นเรียน แทบจะไม่มีประโยชน์เลยครับอาทิตย์ละ1 ชั่วโมงเนี่ย ดังนั้นบทเรียนวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้พวกเราที่เป็นพ่อแม่และลูกลองคิดพิจารณานะครับ หัวข้อที่ผมได้นะครับ มาจากหนังสือเอเฟโซบทที่2ข้อที่19เอเฟโซหรือเอเฟซัสบทที่2ข้อ19บอกว่า เพราะฉะนั้นพวกท่านจึงไม่ใช่คนนอก และคนต่างด้าวแต่เป็นพลเมืองเดียวกับบรรดาธรรมิกชน และเป็นครอบครัวของพระเจ้าพี่น้องฟังนี้นะ ครอบครัวของแสดงว่าเราไม่ใช่ครอบครัวของคนที่อยู่ล้อมรอบนะครับ เราไม่ใช่ครอบครัวของคนที่ <laughs> อยู่ล้อมรอบเราเราเป็นของพระ ดังเจ้าเนี่ยพ่อแม่ ก็จะต้องมีความคิดฝ่ายพระเจ้า ลูกเองนะครับก็จะต้องมีความคิด ฝ่ายของพระเจ้า ทั้งพ่อแม่ลูกต้องมองไปในทิศทางเดียวกัน จุดประสงค์บทเรียนวันนี้ก็คือว่าอยากจะ หนุนน้ำใจพี่น้องและตักเตือนกันและกันนะครับว่า ให้เรามีเวลาพี่น้องครับตรงนี้ ให้เรามีเวลาและให้เราพยายามที่จะส่งเสริม ลูกของเราในทางฝ่ายวิญญาณ เอ๊ะทำไมอาทิตย์พูดแบบนี้นะครับ รู้ไหมว่าผมค่อนข้างจะเป็นห่วงนะครับ ผมเห็นเด็กหลายคนติดเกมนะ เอาผมพูดจริงนะ หลายคนติดเกม ติดจนขนาดว่าไม่สามารถจะเลิกได้ไปไหนก็ต้องถือโทรศัพท์ บางครั้งผมก็ต้องปรามลูกของผมด้วยนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้มันถึงเวลาแล้วหรือยัง มันหมดเวลาหรือยังมันใช่เวลาแล้วหรือยัง เห็นไหมว่าเด็กกำลังเลียนแบบอะไรอยู่ตอนนี้เด็กบางคนติดเกม เด็กบางคนติดเพื่อน เด็กที่โตขึ้นมานะครับวันหนึ่งเขาจะติดเพื่อน ถ้าเขาไม่ได้ติดกลุ่มแบบนี้นะพี่น้องครับ ถ้าเขาไม่ได้อยู่แบบนี้นะที่วันนี้ผมเห็นน่ารักมากเด็กไปนั่งเล่นอะไรกันตรงนั้นบางทีไปเล่นกันตรงนู้น ถ้าเขาไม่มีกลุ่มแบบนี้นะจบนะครับ เขาจะไปคบเพื่อนข้างนอก และพ่อแม่ไม่ได้ส่งเสริมคนที่ เป็นคริสเตียนมาคบกับเพื่อนเป็นคริสเตียนเตรียมเสียลูกไว้เลย ผมพูดแรงนะ แต่นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ เอาละเรามาดูกัน ประการแรกผมมี2ประการเท่านั้นนะครับประการแรกก็คือว่า น้ำพระทัยของพระเจ้าคือ การมีลูกหลานที่เดินในแนวทางของพระองค์ นี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้า บทเรียนแรกจะพูดถึงพ่อแม่ โดยเฉพาะพ่อแม่ พี่น้องที่มีแอปเปิลพีนะครับเปิดด้วยกันหนังสือมาลาคีบทที่2ข้อที่15หลายคนที่เป็นคริสเตียนไม่รู้ว่าแต่งงานกันทำไมนะครับ เดี๋ยวเราจะมีงานแต่งงานนะครับ อีกไม่นานนะ อีกเดือนหนึ่ง พ่อแม่เจ้าสาวว่าเจ้าบ่าวบอกว่าอีกเดือนหนึ่ง เราจะมีงานแต่งงานแต่พี่น้องรู้ไหมว่าคริสเตียนแต่งงาน มาลาคีบทที่2ข้อ15ข้อนี้บอกแบบนี้ครับว่า ไม่มีสักคนที่มีสติจะทำอย่างนี้ ผู้มีสตินั้นย่อมประสงค์อะไร นะครับคนมีสติปัญญาย่อมประสงค์อะไร ย่อมประสงค์ลูกหลานที่เชื่อฟังพระเจ้า มาลาคีบทที่2ข้อที่15อย่าให้ผู้ใดทรยศต่อภรรยาคนที่ได้เมื่อหนุ่มนั้น จากข้อนี้เราจะพบว่าพระเจ้าบอกว่าการสมรสเนี่ยการแต่งงาน เป็นเหตุที่ผมบอกเสมอพี่น้องเวลาคุณแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ย ยากมากที่คุณจะและลูกจะเชื่อพระเจ้า เป็นความคิดที่สายตาสั้นมากครับ น้องๆหลานๆเดี๋ยวเราจะพูดถึงนะครับทำไมน้าอาทิตย์พี่อาทิตย์ลุงอาทิตย์พูดแบบนั้นเดี๋ยวเราจะพูดถึงในประการที่สอง การแต่งงานคือการที่พระเจ้าต้องการที่จะให้ครอบครัวมีลูกที่เชื่อพระเจ้านะครับในข้อนี้บอกว่า ก็เพื่อจะมีลูกหลานที่ชอบธรรม ที่เดินในทาง เหตุที่ในข้อที่16พระเจ้าเกลียดสองอย่างด้วยกัน พ่อแม่นะครับฟังให้ดี พระเจ้าเกลียดสองอย่างด้วยกันอย่างที่หนึ่ง พระเจ้าหรือพระยาเวห์เกลียดชังการหย่าร้าง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าเกลียด เพราะอะไร การแต่งงานคือการที่ ผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานกันตลอดชีวิตครับ ดังนั้นการหย่าร้างเป็นสิ่งที่พระเจ้าเกลียดเพราะนั่นไม่ใช่น้ำพระทัยของพระองค์ สิ่งที่สอง อันนี้สำคัญโดยเฉพาะผู้ชาย พระเจ้าเกลียดการทารุณ ในภาษาเดิมบอกว่าการคลุมตัวด้วยเสื้อโดยใช้ความรุนแรง หมายความว่าพระเจ้าเกลียดการใช้กำลังภายในครอบครัว ผู้ชายที่ตบตีผู้หญิง ทำร้ายร่างกายผู้หญิง หรือปัจจุบันผู้หญิงอาจจะทำร้ายผู้ชายไม่รู้ อาจจะมีหลายครอบครัวที่เป็นอย่างนั้นพี่น้องครับ พระเจ้าเกลียดนะและผมบอกอีกอย่างหนึ่ง พระเจ้าเกลียดเวลาลูกตบตีพ่อแม่ด้วย พี่น้องที่เป็นพ่อแม่นะครับ ผมพูดจริงนะ อย่าให้ลูกตีคุณนะครับ อย่าเด็ดขาดเลย ผมเห็นหลายครอบครัว ให้ลูกตีแทบจะตีหัวพ่อเลยตีหัวแม่เลย ดูถูกพระเจ้าน่าดู พระเจ้าเกลียดการทารุณพระเจ้าไม่อยากที่จะให้ครอบครัวปฏิบัติต่อกันด้วยความรุนแรง ดังนั้น พระเจ้าต้องการให้คริสเตียนแต่งงานมีลูกและเดินในทางของพระเจ้า พระเจ้าเกลียดคนที่ หย่าร้างคนที่ไม่รักษาชีวิตสมรสและพระเจ้าเกลียดอะไรก็ตามที่เป็นความรุนแรงในครอบครัว คนที่เป็นคริสเตียนนะครับผู้ชายเอ๋ย อย่าคิดจะใช้ความรุนแรงกับภรรยานะครับและพระเจ้าจะลงโทษคุณ อย่างหนักเลยละกัน กาลาเตียบทที่6ข้อ7และข้อที่8หลักเกณฑ์ที่พระเจ้าให้นะครับพี่น้องครับฟังข้อนี้ กาลาเตียบทที่6ข้อ7ข้อ8ข้อนี้บอกว่า อย่าหลงเลย ท่านจะล้อเล่นกับพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าใครหว่านอะไรลงก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น คนที่หว่านสิ่งที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็จะเก็บเกี่ยวความเปื่อยเน่าจากเนื้อหนังนั้น คนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองต่อพระวิญญาณ ก็จะเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณ กาลาเตียบทที่6ข้อ7และข้อที่8ข้อนี้บอกแบบนี้หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าอย่างนี้ครับว่า เราหว่านอะไรเราก็ได้อย่างนั้น การหว่านในภาษาของพระคัมภีร์ตามกาลาเตียบทที่6ข้อ7มีความหมายว่าการประพฤติ เราประพฤติแบบไหนเราก็จะได้ผลแบบนั้นเหมือนเราหว่านข้าวมันจะไม่ออกผลเป็นมะม่วง จริงไหมหรือเราหว่านข้าวโพดมันจะไม่มีทางเป็นข้าวสาลี การกระทำของเราแสดงออกแบบไหนเราจะได้ผลแบบนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นค่านิยมของคนไทยเนาะ ค่านิยมนะครับ คือการ ให้ลูกแต่งงานกับคนรวย พี่น้องฟังดีนะบางทีคริสเตียนเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะคิดว่าอะไร คนรวยจะสามารถดูแลชีวิตลูกได้บางทีอาจจะดูแลพ่อแม่ได้ด้วย อันนี้เป็นค่านิยมของคนของโลกนะครับไม่ใช่คนของพระเจ้า เพราะอะไรครับ เราหว่านอะไรเราก็จะได้อย่างนั้นทุกวันนี้ชีวิตแต่ละครอบครัวหว่านอะไร เราหว่าน เราอยากจะให้ลูกเรียนสูงๆผมก็อยากให้ลูกเรียนสูงนะครับ เราก็ทุ่มเทให้ลูกมีการศึกษาสูงทุ่มทุกอย่างให้กับลูก จนบางครั้ง ลูก ไม่มาประชุมอ่ะ เคยได้ยินเรื่องนี้ไหม ต้องเรียนพิเศษ ถามว่าลูกไปไหนวันอาทิตย์ ไปเที่ยวกับเพื่อนที่นู่นที่นี่ เพราะอะไร จุดเริ่มต้นก็คือว่าพ่อแม่เห็นความสำคัญของค่านิยมของลูกมากกว่าที่จะเชียร์ลูกให้มาหาทางของพระเจ้า และพี่น้องครับผมพูดตามจริงนะ ทุกอย่างที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับ พี่น้องจะเห็นว่าเราเสียลูกหลานของเราให้กับคนที่ไม่เชื่อเยอะ คนในคริสตจักรของท่านก็ได้ บางคนเป็นลูกหลานของคนที่เชื่อพระเจ้านี่แหละครับเดี๋ยวนี้เขาไม่มาประชุมแล้ว เพราะอะไร เขาไปแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อ และพ่อแม่ก็บอกว่าเห็นด้วยเขาสามารถดูแลลูกได้ โดยไม่ได้คิดถึงจิตวิญญาณของลูกนะครับ ดังนั้นอย่างแรกเนี่ย ผมนำเสนอพี่น้องที่เป็นพ่อแม่นะครับ หว่านอะไรคุณจะได้อย่างนั้น นี่เป็นเรื่องจริง หว่านอะไรคุณจะได้อย่างนั้น ในหนังสือ1 ซามูเอลนะครับบทที่1เปิดดูด้วยกันคนที่มีพระคัมภีร์1 ซามูเอลบทที่1ข้อ28คำพูด ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเลี้ยงลูกมาพอลูกโตขึ้นก็คือซามูเอลนะครับ เข้าไปถวายกับพระเจ้า1 ซามูเอลบทที่1ข้อ28บอกว่า ดิฉันถวายเขาแด่พระยาเวห์เขาถูกถวายแด่พระยาเวห์ตลอดชีวิต พี่น้องคิดนะ พ่อแม่นะครับ คุณเลี้ยงลูกคุณเพื่ออะไร คนที่เชื่อพระเจ้าที่ฟังผมวันนี้นะครับที่นั่งอยู่ที่นี่และดูออนไลน์ เราเลี้ยงลูกเพื่ออะไร เมื่อลูกโตขึ้นลูกจะดูแลเราไหม คนไทยเรามีค่านิยมแบบนี้ด้วยนะครับเลี้ยงลูกเพื่อลูกจะดูแลเรา อันนี้เป็นค่านิยมที่อาจจะถูกด้วยนะครับเด็กๆเมื่อโตขึ้นต้องดูแลพ่อแม่นะนี่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการฟังสิ่ง ที่ ครับที่ฉันถวายเขาแด่พระยาเวห์เขาถูกถวายตลอดชีวิต หมายความว่าอะไร เลี้ยงลูกถวายพระเจ้าพี่น้อง อย่าเลี้ยงลูกเพื่อเราจะ เคยได้ยินวลีนี้ไหมที่บอกว่า ไม้ดัด เคยได้ยินไหมครับ รู้จักไม้ดัดไหม ไม้ดัดก็คือเหมือนเราผูก อะไรแหละชาทองหรือว่าอะไรอ่ะที่มันกำลังขึ้นมาถูกไหมครับเราก็เอาลวดมาพยายามดัดให้มันเป็นรูปเป็นร่างดัดนั่นดัดนี่ เหมือนกับเรากำลังต้องการให้ลูกเป็นอย่างที่เราเป็นน่ะหรืออยากให้เขาเป็นเราก็ดัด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 เขา คนของพระเจ้าไม่ได้เลี้ยงลูก เพื่อตอบสนองตัวเราเราเลี้ยงลูกเพื่อถวายพระเจ้าดังนั้นบทเรียนแรกนะครับพ่อแม่ครับ สิ่งที่ท่านทำวันนี้ถูกต้องแล้ว การเห็นลูกเห็นคุณค่าของลูกพาเด็กมา ร่วมกิจกรรมฝ่ายวิญญาณนะครับ โอ้ผมเห็นลูกหลานของเราก็มีความสุขนะ ลูกของผมผอมๆแบบนี้นะครับเดินเก้งกั้งโอ้ยผมกลัวน้ำพัดหน้าโมดมากเลย ว่าแต่ดูลูกโอ้มันมีความสุขมาก และผมคิดไม่ออกว่าเวลาลูกจะไปอยู่กับคนข้างนอกเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นพี่น้องครับพ่อแม่ประการแรกเลี้ยงลูกถวายพระเจ้าการที่สองครับทีนี้มาถึงบทเรียนของเด็กๆบ้างนะครับบทเรียนของลูกบ้าง และที่จริงก็เป็นบทเรียนของพ่อแม่ด้วยนะครับ น้ำพระทัยของพระเจ้าคือการสร้างครอบครัว ด้วยกันในทางของพระเจ้าประการที่สอง หมายความว่าอะไร เมื่อน้องๆเด็กๆลูกหลานกำลังโตขึ้น ค่านิยมของพวกเขาที่ผู้ใหญ่จะต้องปลูกฝังอย่างจริงจัง คือการที่เรามีครอบครัวที่ลูกหลานเชื่อพระเจ้าด้วยกัน พี่น้องครับอย่าเอออวยนะ อย่าเอออวยนะครับ อย่าคิดว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญนะครับ ในชีวิตผมเนี่ยผมเห็น หลานนะ เห็นคนที่โต เห็นกับตาเลย ที่เขาไม่ได้อยู่ในคริสตจักรแล้วตอนที่เขาโตขึ้นเขาก็อยู่ในทางของพระเจ้า แต่เมื่อเขาไปแต่งงานหรือไปคบกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า เขาไม่อยู่แล้ว คำถามคือว่าทำไม อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไปแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อนะครับ สิ่งที่น่าเศร้าพี่น้องที่ผมรู้ก็คือว่า พ่อแม่ เหตุฉะนั้นประการที่สองที่อยากจะฝากเด็กๆนะครับที่กำลังโตขึ้นเมื่อมีครอบครัวและฝากพ่อแม่ด้วยก็คือว่า น้ำพระทัยของพระเจ้าคือการสร้างครอบครัว ในทางของพระเจ้าด้วยกัน ในหนังสืออาโมสนะครับอาโมสบทที่3ในข้อที่3พี่น้องดูด้วยกันนะครับอาโมสบทที่3ข้อ3 ผมอยากจะขอสักคนหนึ่งได้ไหมยืนขึ้นอ่าน ไม่อาจจะไม่ยืนก็ได้เสียงดังขอพี่แก๊ปได้ไหมครับอาโมสบทที่3ข้อ3ครับเชิญครับ
สองคนจะเดินไปด้วยกันได้หรือ นอกจากทั้งสองจะได้ตกลงกันไว้ก่อน
สองคนจะเดินไปด้วยกันไม่ได้ เว้นแต่จะตกลงกันไว้ก่อน การแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับ เห็นพี่ตุลก็มีลูกสาว น้องก็น่ารักนะ ผมมีลูกชาย2 คน ที่นี่ลูกหลานเราหมดเลย พี่น้องรู้ไหมว่าเมื่อท่านอยู่บนเตียงไข้นะ สิ่งที่ท่านห่วงก็คือเด็กของเรานี่แหละ เขาจะไปอยู่สวรรค์กับเราไหม มันเริ่มต้นจากครับ อยากจะนำพี่น้องอ่านในหนังสือเยเนซิสหรือว่าปฐมกาลนะครับบทที่24ข้อ1ถึงข้อ4ปฐมกาลบทที่24ข้อ1จนถึงข้อ4บอกว่า ฝ่ายอับราฮัมก็ชราแล้ว มีอายุมากทีเดียว และพระยาเวห์ทรงอวยพรอับราฮัมทุกประการ อับราฮัมพูดกับคนใช้ของท่านที่อาวุโสที่สุดในบ้าน ผู้ดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดของท่านว่า เอามือของเจ้าวางไว้ใต้ขาอ่อนของเรา แล้วเราจะให้เจ้าสาบานโดยพระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และพระเจ้าแห่งแผ่นดินโลกว่า ฟังดีๆครับ เจ้าจะ ไม่หาภรรยาให้บุตรชายของเราจากบุตรหญิงของคนคานาอัน ที่เราอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเขา ขออนุญาตอธิบายตรงนี้ อับราฮัมเนี่ยในข้อที่1นะครับพระคัมภีร์บอกว่าอับราฮัมชราแล้ว แก่แล้ว คนแก่ อย่างที่สองพระคัมภีร์บรรยายว่า พระเจ้าอวยพรอับราฮัมมีทุกอย่างครบหมดเลย ต้อมลองจินตนาการนะ ลองจินตนาการดูนะว่าคุณมีทุกอย่างในโลก ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยนะครับพระเจ้าบอกอับราฮัมมีทุกอย่าง แต่มันถึงเวลาจะตายแล้วอ่ะ มันใกล้เวลาแก่แล้วอ่ะ อะไรที่คุณจะห่วงที่สุดถ้าไม่ใช่ลูก อับราฮัมก็เลยเรียกคนใช้มา เสร็จแล้ว พระคัมภีร์บอกแบบนี้ครับว่า อับราฮัมข้อนี้นะครับที่ผมอ่านเมื่อกี้ บอกให้คนใช้เอามือวางบนขาอ่อนใช่ไหม ขาอ่อนใช่ไหมครับ แต่ในภาษาฮิบรูไม่ใช่ขาอ่อนนะครับ ขออนุญาตพูด อินกับบทเรียน อับราฮัมให้ คนรับใช้เอามือวางใต้ลูกอัณฑะของผู้ชายคือของอับราฮัม ไม่ใช่ขาอ่อน เอามือวางใต้ลูกอัณฑะนั้นเพราะอะไร เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของเชื้อสายเป็นที่มาของครอบครัวจริงไหมของผู้ชาย เหตุฉะนั้นสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่อับราฮัม ต้องการที่จะให้คนรับใช้บอกอะไรครับให้คุณไปหาภรรยาให้ลูกชายของฉันนะ และต้องสาบานว่าต้องไม่หาจากคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าที่อยู่ในบริเวณล้อมรอบนี้นู่น ไปหาที่บ้านเกิดเมืองนอน ทางนู้นคนที่เชื่อพระเจ้าเหมือนกัน พี่น้องครับ ผมอาจจะใส่อารมณ์นิดนึง แต่เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่อะ ครั้นจะให้พูดอ้อมแอมอ้อมแอมมันคงจะไม่เป็นนะ มันสำคัญนะเพราะมันเกี่ยวกับลูกของเรา พ่อแม่นะครับ เราวางค่านิยมเกี่ยวกับลูกเรายังไง ที่ผมบอกว่าคุณหว่านอะไรคุณก็จะได้อย่างนั้นนะครับ ปัญญาจารย์บทที่2ข้อ19จนถึงข้อ21บอกว่า ใครจะไปทราบว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนมีสติปัญญาหรือเป็นคนเขลา ถึงกระนั้นเขาก็ครอบครอง การตรากตรำทุกอย่างของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าตรากตรำมาและใช้สติปัญญาทำภายใต้ดวงอาทิตย์นี่ก็อนิจจัง ข้อนี้บอกว่าเมื่อเราแก่ตัวลงคนที่จะได้รับทรัพย์สมบัติต่อจากเราก็คือ ลูกของเรานั่นแหละ พี่ดุยอาจจะมีที่สัก10 ไร่ตอนนี้มีถึงหรือยังพี่ เกือบแล้วใช่ไหม อาจจะมีบ้านเดี๋ยวเราจะไปรื้อบ้านพี่ดุยนะครับพี่น้องดูอะไรเดี๋ยวเราไปรื้อบ้านพี่ดุยในงานต่อไป สร้างใหม่ เราอาจจะมีที่เราอาจจะมีโฉนดหลายแปลงแต่พี่น้องครับเมื่อคุณจะลาโลก คุณจะ เอานะให้ลูก อันนั้นแหละ พอเราเอาไปไม่ได้อยู่แล้วเราก็ฝากให้กับลูกของเราจริงไหมฝ่ายเนื้อหนังครับ แต่ฝ่ายวิญญาณน่ะ เราฝากอะไรให้กับลูกไหม นะครับดังนั้นอยากจะให้พี่น้องคิดตรงนี้ว่า พ่อแม่สมัยใหม่เนี่ยนิยมให้ลูกแต่งงานกับคนที่เป็นเศรษฐีคนที่มีฐานะนะครับคนที่สามารถปรนเปรอฝ่ายเนื้อหนังได้อยากให้ลูกสบาย แต่พี่น้อง ถ้าลูกสบายแล้วไม่มีพระเจ้านะ แค่นี้เอง ข่าวออกเยอะแยะนะครับ แต่งงานกับ คนบรูไนบ้าง สุลต่านคนนั้นคนนี้เป็นเมียคนที่4คนที่5เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เลิกกัน บางคนแต่งงานเพราะอยากจะได้เงินของผู้ชายที่แก่ๆเป็นการลงทุนระยะสั้น เคยได้ยินวลีนี้ไหมครับ ครับนั่นคนไม่เชื่อพระเจ้า แต่ถ้าคนเชื่อพระเจ้าคิดแบบนั้นอันตราย นะครับ บทเรียนวันนี้จึงอยากจะท้าทายพวกเราที่เป็นทั้งเด็กๆนะเด็กๆผู้ชายทุกคนนะครับและผู้หญิงทุกคน เมื่อน้องๆหลานๆลูกๆโตขึ้น สิ่งที่พ่อแม่ห่วงที่สุดก็คือชีวิตของพวกเรานี่แหละ ทุกคนเลยนะและสิ่งที่พ่อแม่ต้องการที่จะ ให้พวกเราเดินต่อไปได้ดีที่สุด คือการมีคู่สมรสที่เชื่อพระเจ้าเหมือนกัน การมาแคมป์มาค่ายแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับและพี่น้องที่ดูออนไลน์นะครับ ถ้าพี่น้องไม่เอาลูกมาค่ายแบบนี้นะในอนาคตข้างหน้านะครับลูกจะไปคบเพื่อนข้างนอก และ ผมท้าได้เลยว่าพี่น้องครับเตรียมตัวเสียลูกของท่านได้เลยเมื่อเขาแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อ สรุปบทเรียนวันนี้ เหลืออีก3 นาทีอย่างที่1การเติบโตของครอบครัว ล้วนแล้วแต่อยู่ที่หัวหน้าครอบครัว พ่อและแม่เป็นคนที่ ดูแลจิตวิญญาณของลูก แล้วแต่ว่าพวกท่านจะวางค่านิยมแบบไหนให้กับลูก สิ่งที่สอง อยากจะ ท้าทายพวกเราอีกนะครับว่า เราควรจะตัดสินใจว่าเราอยากจะนำครอบครัวไปในทางไหน ถ้าพี่น้องหว่านเนื้อหนังให้กับลูก โดยไม่สนใจฝ่ายวิญญาณ คุณก็จะได้ลูกที่อาจจะประสบความสำเร็จเป็นด็อกเตอร์เป็นคนที่มีชื่อเสียงแต่ไม่มีพระเจ้า คิดดีๆแต่ถ้าท่านหว่านฝ่ายวิญญาณให้กับลูก และถ้ามีเนื้อหนังด้วยก็ดีครับก็ดี แต่เน้นฝ่ายวิญญาณ คุณจะได้ทั้งลูกที่รักพระเจ้าและเดินในทางของพระเจ้าและมีลูกหลาน ที่รักพระเจ้า เริ่มต้นจากพ่อแม่ก่อน สุดท้ายครับสิ่งที่3อยากให้เราส่งเสริมกิจกรรมแบบที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้นะครับ ส่งเสริมมีลูกพาลูกมานะครับอย่าเห็นว่างานกิจกรรมแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นี่แหละมีประโยชน์ที่สุดนะครับส่งเสริมลูกหลานให้มาในทางของพระเจ้าและ พยายามที่จะเลือกคู่สมรส ที่ดีนะครับให้กับลูกหลานของเราเริ่มต้นจากพ่อแม่ทุกคนนะครับฝากไว้ครับผม